สำหรับวัสดุอุปกรณ์ในการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็จะประกอบด้วย น้ำที่เติมในขวดและตั้งตากแดดไว้แล้ว 7 วัน หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำปลา ไข่ไก่ กรวย ช้อน และชามผสม สำหรับวิธีการทำนะคะ เราก็จะเตรียมน้ำที่เราตั้งตากแดดไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็ใช้ไข่ไก่1ฟอง แล้วก็บี้ทั้งเปลือกเลยนะคะ ตีให้เข้ากัน เข้ากันเราก็เติมน้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมลงไปในไข่ที่เราตีแล้ว ไข่1ฟองจะใช้น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ผสมนะคะ แล้วเราก็เปิดปากขวด เติมไข่ไก่ที่ผสมน้ำปลาแล้วนะคะ ตักไปทั้งเปลือกเลยนะคะ1ช้อนโต๊ะ ขวดละ1ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากเติมไข่ไก่แล้วนะคะ เราก็จะเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ลงไปประมาณขวดละ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ แต่วันนี้เราใส่ 2 ช้อนโต๊ะ เติมลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาขวดนะคะ ปิดฝาขวด แล้วก็เขย่า นี่นะคะ แล้วเราก็นำขวดที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ไปตั้งไว้กลางแดด 7-14 วันนะคะ เชื้อจะเดินนะคะ แล้วก็กินอาหารในขวดนะคะ เราก็จะได้เป็นจุลินทรีย์สีชมพูแบบนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้